ตัวนี้ก็เข้า Instant Battle คือมันจะหา หาการต่อสู้ให้เลยนะครับ ซึ่งการต่อสู้เนี่ยมันจะมีอยู่สองหมวดหลักๆนะครับ ก็คือ หมวดเอ่อ หนึ่งก็คือหมวด Mercenary ก็คือเหมือนกับว่า แต่ละฝ่ายจะมี จุดกำเนิดแล้วก็ มีจำนวนที่กำเนิด unit เรียกว่าโคลนนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครโคลนหมดก่อนก็คือแพ้คือฆ่าได้แล้วก็โคลนก็จะลดลงไปใช้ในการกำเนิดออกมาเรื่อยๆ นะครับ ของแต่ละฝั่ง แต่ถ้ามันจะนับเวลาด้วยถ้าสมมติว่าเวลาหมดปุ๊บโคลนใครเหลือมากกว่าก็ชนะไปนะครับ กับโหมดที่สองโหมดยานนะครับ ไม่รู้เรียกโหมดอะไรนะผมเรียก dropship ก็คือเป็นมันจะมียานแม่ ของแต่ละฝั่งอยู่เป็นยานที่โคตรใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมีฐานเหมือนแบบ uplink สำหรับยิงพวกยานแม่ให้แต่ละฝ่ายไปไล่ยึดนะครับพอไล่ยึดเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะยิงพวกไอตัวยานแม่ได้นะครับ ก็แข่งกันไอ map ของแบบที่สองนี่กว้างมากกว้างกว่าแบบแรกเยอะเลยนะครับ ผมก็เพิ่งเล่นได้แบบเดียวนะครับ เพราะว่าไอระบบ ธรรมดาตอนนี้ระบบ support ยังไม่ค่อยดีนะครับไอตรงไฟล์ battle ตอนนี้ยัง ที่ใช้ได้ดีก็มีแค่ Quick Battle ก็คือให้ให้มันเลือกให้นะครับมันเพราะฉะนั้นผมเคยสุ่มได้ครั้งเดียวนะครับไอโหมดนั้น อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ย support คีย์บอร์ดและเมาส์นะครับด้วยตัวเองนะครับ สามารถต่อคีย์บอร์ดและเมาส์ธรรมดาเข้าเครื่อง พี เอส สาม ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์อยู่นะครับ ซึ่งมันถนัดกับ เอ ฟ พี เอส มากกว่านะครับ แต่การเคลื่อนไหวยังไม่คล่องเท่าเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็ลองคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะครับ อันนี้เป็นปืนที่ซื้อมานะครับ เป็นปืน Submachine Side Weapon แล้วก็อันนี้เป็นปืน Main Weapon Assault ซึ่งปกติแล้วชุดชุด Heavy จะใช้กับปืนหนักๆ พวกปืน sniper แต่ผมดัดแปลงให้มันใส่ Assault นะครับ เพราะว่าคล่องตัวกว่า นะครับ ตรงนี้จากนี้ก็จะเห็นแผนที่ ซึ่งเราก็จะเห็นศัตรูมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงฐานนะครับ พอเวลาเราตายปุ๊บ ก็จะมีสอง choice ให้เลือกได้ก็คือ เราจะเรียกตะโกนให้เพื่อนมาช่วย หรือว่าเราจะไปเกิดใหม่เองนะครับ ไปเกิดใหม่ก็จำนวนคนก็ลดลง นะครับ แล้วก็ <coughs> ระยะเวลาในการเกิดเนี่ยใช้เวลาแค่ สิบวินาทีนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากนะครับ นะครับ จะเห็นผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าใช้มือเดียวเล่นนะครับ ก็ให้ลองคร่าวๆเฉยๆนะครับ ให้ดูจำนวนคนว่ามีแค่ไหน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเป็น close beta นะครับ ซึ่งจำนวนคนก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้ารอมัน open beta น่าจะคนเยอะกว่านี้ แต่เกมนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดให้แบบเล่นฟรี แล้วก็ขายเป็น item เอาหรือว่ายังไง หรือว่าจะขายเป็นเกมเหมือนพวก Guild Wars อย่างนั้นดีกว่านะผมว่าขายเป็นเกมแล้วก็ ไม่ต้องมาเก็บตังอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมก็ตายแล้วเจอศัตรูนะครับ ยกเว้นว่ามันจะตายก่อนนะครับ เออยังอุตส่าห์ชนะอีกเนาะครับ ก็นี่ครับอย่างที่เห็น ถ้าคิวได้ก็ได้ขึ้นนะครับ อ๋อ แล้วก็เราจะมีแถบสองอัน คือแถบ Health กับแถบ Shield นะครับ ซึ่งแถบ Shield จะเติมได้เองนะครับ แต่แถบ Health ลดแล้วลดเลยนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ไอเทมเติมพลังเติม นะครับ ชิบหายแล้ว น่าจะตายแล้วล่ะ อันนี้คือการตายนะครับ พอตายเสร็จจะมีสอง choice อย่างที่บอกนะครับ ซึ่ง ถ้าเล่น close beta แนะนำ respawn ไปเถอะครับ มันไม่มีใครมาช่วยตะโกนไปเถอะนะครับ respawn เสร็จแล้วก็จะเลือกจุดที่เกิดใหม่นะครับ เอ่อ แต่ว่า เอ่อ โหมดนี้มันจุดที่เกิดมันมีแค่จุดเดียวนะครับ ก็กดไปเลยนะครับ ถ้าเป็นโหมด เอ่อ ยิงโหมด โหมด dropship จะมีหลากหลายกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เลือกคลาสเห็นไหมตะกี้ผมเลือกตัวที่ modify เองนะครับ ตอนนี้เลือก heavy แบบปกติบ้างนะครับ เวลาเกิดจะเร็วมากครับ นับจากที่ตายสิบวิ ถ้าเราโมแต่เสียเวลาเลือกเวลาก็จะลดให้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ Rocket Launcher เป็น sniper นะครับ เหรอ sniper ตรงไหนวะ <laughs> ไม่รู้นะครับ มันเขียนว่า sniper แต่ช่างเถอะนะครับ ไอเนี่ยแหละที่ใช้ใช้ปราบรถถัง ครับ เอ้ย ใครมันยิงวะ สาดตาย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเรายังไม่เอาจริงนะฮะ ก็ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็มันออกไงวะ รู้สึกว่าการ battle จะออกไม่ได้ใช่ไหมเถอะ อ่า <coughs> จะบอกว่าเกมนี้ จะยังมีการปรับปรุงอะไรอีกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองนี่คือระบบมันจะขาดหายไปหลายส่วนทั้งปืนเอ่ยทั้งรถอีกหลายชนิดนะครับ ก็ ต้องลองคอยดูว่าพอมันเป็น Open Beta แล้วคนจะเยอะแค่ไหน แล้วมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน นะครับ ตอนนี้ Battle ยังย่ออยู่เห็นไหมจำนวนคนมีไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นโปรเจกต์ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของ PlayStation เลยนะครับ เพราะว่า เชื่อมต่อกับ EVE Online นะครับ ซึ่งเป็นเกม พี ซี เป็น world เดียวกันนะครับ แล้วก็ จะ มี แอปของ พี เอส Vita สำหรับ ติดตามการสู้รบติดตามสมรภูมิได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ กว้างนะครับ ขออนุญาต leave battle นะ แต่น่าสนใจแอปของ Vita เหมือนกัน อยากลองดูว่ามันเป็นยังไง นะครับ แต่คงเล่นไม่ได้ คงเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นออกแนวปรับแต่งชุด ปรับแต่งอะไรเราหรือว่าซื้อนะครับ คิดว่าในอนาคตน่าจะมีระบบ ระบบ Marketplace คือแบบต่างคนต่างขาย ถ้าใครมีไอเทม ซึ่งไอเทมเนี่ยมันจะได้จากเวลาเราจบสมรภูมินะครับ จะแพ้หรือจะชนะก็จะได้ไอเทมมานะครับ อาจจะ random หรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ ตรงนั้นนะครับ ถ้าใครได้ไอเทมดีๆนะครับ ซึ่งปืนอย่าง Assault Rifle เนี่ย โค้ดเดียวกัน มันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป จะเป็นเขาเรียกว่า variation นะครับ ซึ่งทำให้ปืนมีความหลากหลายมาก นะครับ อ่า แล้วก็ไอ้นี้ที่จะโชว์ Star Map ไอ้ตัวนี้เป็นตัวโชว์พาวว่ามันมีความกว้างใหญ่แค่ไหนนะครับ อันนี้คือจักรวาลทั้งหมดนะครับของโลกอีฟนะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปได้ย่อยๆนะครับ ข้างในนี้อันนี้ก็จะเป็นย่อยเป็นหมู่ดาวลงไปอีกนะครับ ย่อยไปเป็นหมู่ดาว นะครับ เข้าใจว่าแต่ละหมู่ดาวเนี่ยก็จะมีสงครามแล้วก็ ก็เหมือนกับเป็นตัวเลือกสมรภูมินะครับ เนี่ยก็จะเป็นดวงดาว นะครับ สามารถดูมุมต่างๆได้ แต่ว่าเราไม่สามารถกดเข้าไปได้ในตอนนี้นะครับ นี่ครับ เป็น สาม ดี นะครับ คาดว่าในอนาคตคงจะเป็นสถานที่สำหรับเลือกแมปเวลาที่จะต่อสู้นะครับ ซึ่งแต่ละดาวน่าจะมีสมรภูมิที่แตกต่างกันออกไป ส่วนตัวผมเองไม่เคยเล่นอีฟนะครับ มันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าก็น่าจะเป็นจักรวาลที่กว้างใหญ่เหมือนกัน นะครับ ก็ part แรกเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดี